อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆมอบูทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับดีนเองนะครับผมก็วันนี้ดีนเนี่ยจะพาทัวร์รอบมอบูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ดีนก็อยู่ที่สวนนั้นนะครับผมครับ เอาอีกแล้วครับทุกคน แบบนี้ต้องเรียกมาคุยกันหน่อยละ น้องเป็นไงมาไงเนี่ยทำไมขับเร็วขนาดนี้
โหพี่พอดีคลาสมันใกล้จะเริ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวไม่ให้อาจารย์เช็คชื่อ
ก็เพราะแบบนี้ไงเลยเกิดอุบัติเหตุประจำ น้องเนี่ยต้องมาฟังกฎการใช้ถนนในมหาลัยกับพี่ก่อนนะน้องจะได้ไม่เกิดซ้ำใช่ไหม
โอเคครับ
อันดับแรกเลยนะน้องพี่เห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วที่น้องขับมาเรื่องความเร็วก็สำคัญจำกัดสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะน้อง
พี่ขับช้าแบบนี้มันจะไปทันอะไรอ่ะ
โหยน้องใจเย็นดิ เรื่องเวลาก็สำคัญแต่น้องอ่ะไม่ตรงต่อเวลาเองนะ และระหว่างที่ขับเนี่ยเว้นระยะห่างจากคันหน้าหนึ่งช่วงคันรถ เมื่อเจอลูกระนาดเนี่ยก็ต้องชะลอก่อนเพื่อป้องกันคันหลังที่อาจจะตามเรามาในระยะประชิดนะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งห้ามแซงเลนสวนด้วยนะน้อง
อ๋อพอดีผมเพิ่งมาใหม่อะครับก็เลยไม่รู้ว่ามอเราอะลูกระนาดมันเยอะ
ใช่แล้วน้องเพราะที่มอเราเนี่ยลูกระนาดมันเยอะแล้วก็วงเวียนเยอะมากๆนะเราเลยต้องคำนึงถึงกฎเหล่านี้เป็นหลักนะน้อง และยังมีกฎอีกหลายข้อที่เราต้องใส่ใจต่อการขับรถในมหาลัย ต้องเผื่อความปลอดภัยให้กับเพื่อนของเราด้วย เอาใกล้เวลาเรียนแล้วใช่ไหมอ่ะเอาหมวกกันน็อกไปใส่
ขอบคุณนะครับ
อืม
สำหรับคำแนะนำเรื่องความปลอดภัย
อืม เฮ้ยน้อง เข้าวงเวียนก็ให้เราได้ในวงเวียนไปก่อนนะ
ได้เลยครับฟู
เจอกันน้อง
บายบายครับ
บายบาย